เส้นผมก็เหมือนเส้นเสียง แต่ยิ่งดูแล แต่แนะนำ
ออเดอร์เฮิร์บแชมพูปิดผมขาวจากสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติ พร้อมช่วยบำรุง ออเดอร์เฮิร์บสีสวยโดนใจ ออเดอร์เฮิร์บปิดผมขาวแบบคนรักผมสวย ใช้คู่เลยออเดอร์เฮิร์บทรีทเมนต์
นอนน้อยงานเยอะรอบดวงตาเลยฟ้องว่าเหนื่อย
ได้เวลาเติมความสดใสให้ผิวรอบดวงตา ใหม่ Glycolic Bright Eye Serum จาก L'Oreal Paris ด้วยส่วนผสมทรงพลัง Glycolic Acid Niacinamide และวิตามิน ซี จี รอบดวงตาดูสดใสขึ้น ความหมองคล้ำรอบดวงตาดูลดเลือนลง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ใน สอง สัปดาห์ รู้สึกเหมือนได้นอนเต็มอิ่ม ใหม่ Glycolic Bright Eye Serum จาก L'Oreal Paris
เพราะเราคู่ควร
ไออาปาเช่
ยูสิจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่
ไม่อยากเสียลุคเพราะหัวมันจากรังแคมัน Head and Shoulders สูตรใหม่ บอกลารังแคมัน พร้อมให้ผมนุ่ม ดุจแพรไหม
ดูพวกเราเมื่อก่อนดิแต่ตอนนี้หน้าพี่ แล้วดูหน้าเบลทำไมไม่เปลี่ยนเลยอะ
เบลใช้โอเลผสานไนยาซินาไมด์ช่วยลดเลือนริ้วรอยสะสมใน ยี่สิบแปด วัน เพื่อผิวดูเด้งอ่อนวัยโอเลรีเจเนริส
เฮ้ย นั่น เค เอฟ ซี
เค เอฟ ซี บัคเก็ตพอใจ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เริ่ม ห้า ตุลาคมนี้
ปัญหาผมขาดร่วง ลืมไปได้เลย ช่วยจัดการด้วย ใหม่ Dove Micellar Vitamin Booster Boost ด้วยวิตามินสูตรเข้มข้นผสานใน micellar ช่วยบำรุงตั้งแต่โคนจรดปลาย Boost ผมดูแข็งแรง ช่วยลดขาดร่วง ช่วยลดเปราะขาด Dove Micellar วิตามิน
ใช้เทพไทยมาหลายปี พูดได้เต็มปากเลยค่ะ ว่าเทพไทยช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี ช่วยลดคราบฟันและช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ ที่สำคัญใช้นิดเดียวปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
รักเดียวใจเดียว เทพไทยค่ะ
อยากทานข้าวข้างนอก แต่กลัวผิวหมองคล้ำวาสลีน ยู วี Extra Brightening พร้อมกลูตาโกลช่วยบำรุงผิวดู glow ใส พร้อม ยู วี Filter ช่วยปกป้องผิว เพื่อผิวดู glow ใสขึ้นใน เจ็ด วัน ใหม่สุดอัปเกรด เอส พี เอฟ สามสิบ โลชั่นบำรุงพร้อมปกป้องผิว glow ใส